ช่วยหญิงสาวข้ามแม่น้ำนะคะโอ้เธอคนสวยระวังให้ดีนะคะ นี่เลย เอาเรือมาทำเป็นสะพานนะคะ ตามด้วยอะไร นี่คืออะไรเอ่ยปึ๊บนี่ไม้เบสบอลนะคะ อันนี้ขุดอะไรอ่ะอ๋อเอามาขุดตรงนี้นะคะ โอเค ตรงนี้มีอะไร มีทองคำแท่ง เอาไปขายได้ปะเนี่ย น้องหมา เฮ้ยเดี๋ยวก่อน น้องหมาสามารถเอามาทำเป็นสะพานได้ด้วยเหรอ สงสารน้องเหมือนกันนะคะ อันนี้ได้ป่ะอุ้ยไม่ได้เดี๋ยวเลื่อยขาขาดนะคะ เอามาเลื่อยต้นไม้ค่ะ นี่เลย แล้วก็เอากิ่งไม้มาทำเป็นสะพานนะคะ ตามด้วยอะไรเอ่ย จอบ จอบเอาไปแล้วนะครับ อันนี้อะไร ฝานอันนี้อย่าบอกนะ ขุดอะไรได้ไม่ได้ นี่เลยโยนลงน้ำโอ้อันไหนคือฝานของเธอของฉันหมดเลยค่ะนี่เลย เอามาให้หมดนะคะ นี่เลยค่ะ ของหนูหมดเลยค่ะนี่อ่ะตามด้วยอันนี้ค่ะปึ๊บนี่ทุบไปจระเข้ตายนะคะเอาจระเข้มาทำเป็นสะพาน เวลาจระเข้มาเป็นสะพานนี่ตัวน้อยหนึ่งนะคะ แล้วก็อะไรเอ่ยอะไรอ๋อนี่ไงกิ่งไม้ปึ๊บแล้วก็อะไรเอ่ยเฮ้ยมีเต่าตะภาพด้วยมีตะภาพด้วยโอเคอุ้ยเดี๋ยว <laughs> เตะผู้ชายกระเด็นเลยอ่ะ ช่วยให้ผู้หญิงปลดล็อกห้องน้ำนะคะอ๋อดูเหมือนว่าเธอจะปวดท้องอืดมากเลยนะคะ แต่ว่าผู้ชายคนนี้เอาอะไรมาซุกเต็มหมดเลยนะคะ นี่เลยแมวต้องกินปลาแล้วก็อะไรเลื่อยอันนี้ก่อนอันนี้ต้องใช้ค้อนนะคะ ทุบนี่ให้อิฐมันแตก เสื้อผ้าหรอเอากรรไกรตัดได้ไหมตัดไปเลยค่ะ ให้ดังชับชับชับหนังสือพิมพ์ทำไรอ๋อนี่ไงไฟแช็กค่ะ จุดเข้าไปเลยนี่เลยเลิศค่ะ จุดจุดติดยางติดแล้วนะคะ โอ้โหฟันเต็มไปหมด คอมพิวเตอร์หรอเอาค้อนทุบได้ไหมไม่ได้อันนี้จิ้มให้แมวเรื่อยอะไรวะ อันไหนดีอ่ะผ้าคีริ้วหรอ ผ้าคีริ้วมาทำอะไรอ่ะผ้าคีริ้วมาคุมคอมหรอโอ้ my god อันนี้นี่แน่นอนจิ้มลูกโป่งให้แตกนะคะ อันนี้มีกล้วยอยู่ มันต้องมีลิงสิลิงอยู่ไหน เปิดมานี่ไงเจอน้องลิงแล้วค่ะโหนห้อยหิ้วนี่เลยหนูมากินกล้วยแล้วลูกอ้าวทำไมไม่กินน่ะหรือว่าอ๋อมันล็อกอยู่นี่ว่าเราก็ไม่เห็นนะคะ ในลิ้นชักนี้มีกุญแจอยู่นะคะปลดล็อกลิ้นชักค่ะเอาล่ะเจ้าลิงมากินกล้วยค่ะฉันใจดี อันนี้อะไรอ่ะ แฮมเบอร์กินให้ผู้หญิงกินได้ไหมผู้หญิงไม่กินอีกนี่เลยค่ะทุบออกนี่พี่ไรเดอร์คะมาส่งของให้หนูหน่อยค่ะนี่ฉันขายแฮมเบอร์เกอร์นะคะโอเคเรื่อยไม้ออกเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บโอ้โหเล่นโทรศัพท์ต้องนานรู้ไหมฉันปวดขี้เนี่ยช่วยเจ้าบ่าวตามหาเจ้าสาวนะคะอ๋อผู้ชายคนนี้ต้องการรักแท้นะคะเนี่ยอะไรพระเตฟพระเตฟแฟนของฉันมีขนที่ยาวโอ้โห <laughs> ไม่ชอบขนไม่ชอบผู้หญิงขนยาวนะคะโอเคอะไรเนี่ยจะต้องน้ำหนัก52กิโลกรัมมึงนี่เรื่องเยอะนะเนี่ยหล่อก็ไม่ได้เท่าไหร่เลยอันนี้อะไรคนรักของฉันชอบออกกำลังกายนี่เลยไม่มีใครชอบออกกำลังกายเลยค่ะคุณอันนี้อะไรไม้นะคะไม้ปึ๊บคนรักของฉันชอบเมื่อฉันร้องเพลงโอ้โหมีคนไม่ชอบร้องเพลงหนึ่งคนนะคะ แสดงว่าร้องเพลงเพราะอยู่อันนี้อะไรเฮ้ยรองเท้าคริสเตียนลาบูตองนี่เลยค่ะอะไรอ่ะ คนรักของฉันต้องใส่รองเท้าเบอร์42 เอ้ยห้ามเกิน42แหมเท้าใหญ่ก็ไม่ได้หรอกทำไมวะ ชอบกันที่หน้าตานะคะไม่ใช่ชอบกันที่เท้าอันนี้อะไรทำไมเท้าผู้ชายถึงแบบอะไรก็ไม่รู้ เอารองเท้ามาใส่นี่โอ้แฟนของฉันชอบกินเต้าหู้เน่า ใครจะไปชอบกินว่ามึงกินเองเลยดีโอแล้วตดโอ้ my god คนรักของฉันรับลมโอ้โหใครจะไปทนตดมึงได้ละเหม็นขนาดนั้นละโอ้ เฮ้ยเท้าทำไมอะไรเนี่ยคนรักของฉันชอบอะไรวะอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ทำไมปากยาวขนาดนั้นโอ้โหคนรักของฉันชอบจูบโอ้ my god นี่ไงแฟนของเธอช่วยให้สาวเตรียมตัวให้พร้อมก่อนออกเดทนะคะตอนนี้ตัวเขาอ้วนแล้วก็ตัวเหม็นเขียวมากเลยแกเอานี่เลยค่ะมาต่อยโอ้ต่อยไขมันนะคะให้ผอมลงโอ้ my god สุดยอดไปเลยค่ะใครที่อยากผอมก็ดูวิธีนี้ได้นะคะอันนี้ชุดทำไรเอามาใส่นะคะโอ้โห แล้วก็บอลเอามายัดเป็นหน้าอกนะคะไม่ต้องเสริมหน้าอกให้มันเจ็บตัวและเปลืองตังค์อันนี้อะไรอ่ะพี่เขาทำอะไรเนี่ยกรรไกรนะคะมาตัดอะไรตะกะแลค่ะทำไมไม่ใช้มีดโกนล่ะแล้วก็อะไรแป๊บหนึ่งนะคะผ้าเทปมานี่ไว้ขนสักหน่อยขนเยอะนะคะผู้ชายไม่ชอบขนยาว แล้วก็อะไรดีเสื้อผ้าเอามาใส่ให้เจ๊นี่เอาไม่ได้เขาใส่แล้วนะคะ แต่งหน้าหน่อยไหมฉันต้องอาบน้ำก่อนอ๋อต้องอาบน้ำก่อนใช่ปะงั้นใส่วิกไปก่อนเลยค่ะอาบน้ำยังไงเจ๊อาบน้ำไปค่ะอาบน้ำไปได้ทำไรอ่ะอ๋อเอาไปโรยนี่เขาออกอ่างน้ำได้ด้วยหรอ เจ๊อาบน้ำเถอะอาบน้ำเถอะนะคะ อาบน้ำแล้วค่ะแช่มาอุ้ยตัวหายเหม็นแล้วค่ะ ต่อไปนะครับแล้วก็แต่งหน้าเลยอาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะสวยงดงามนะคะติดขนตรงขนตาใส่คอนแทคเลนส์เรียบร้อยค่ะแล้วก็อะไรต่อดีเปิดประตูเลยได้ป่ะอ้าวอันนี้อะไรสีทำอะไร ทำอะไรวะ เอามาทาขาด้วยหรอวอตเพื่ออะไรอ่ะเปิดประตูเพื่อเปิดเผยความจริงนะคะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแฟนพี่เขากำลังนอนกับใครก็ไม่รู้นะคะแบบนี้ไม่ได้ค่ะต้องช่วยพี่เขาสักหน่อยนะครับ อะไรดีอันนี้ค้อนทุบเลยได้เปล่าไม่ได้นะคะอันนี้ลบไม่ได้อันนี้อะไร นี่เลยโทรนี่ให้ช่างมาช่วยหน่อยค่ะอุ้ยยังไม่จบอันนี้ล็อกตีเลยไหมตีเลยได้ป่ะไม่ได้อีกยังไงดีเราวันเนี้ยโดนัทได้ไหมกินโดนัทไปพี่กินโดนัทไปได้เปล่าไม่ได้กินโดนัทไปแล้วก็ตดนะคะอ๋อมีกุญแจออกมานี่มันกินกุญแจเข้าไปในท้องเหรอโอ้โหจะบ้ากระบัง ชั้นต่อไปนะคะทุบเลยได้เปล่าทุบปุ๊บได้ไหมทุบเลยพี่โอ้โหรองเท้าเหม็นนะคะโอ้ขนาดประตูยังยอมแพ้ค่ะเหม็นเกินนะคะอันนี้ใช้เท้าเลยป่ะนี่เลยอันนี้เดาได้นี่ ระบบเซ็นเซอร์นะคะอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยมันเป็น feel ประตูสามมิติป้ามันเกินไปป้านี่เลยเอาเครื่องดูดฝุ่นไม่ได้อีกอันนี้เลยค่ะปึ๊บนี่อาริสกระดุยนี่ใส่เวทมนต์ค่ะอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ต้องทุบป้าทุบป้าอันนี้ทุบได้ยังไม่ได้ก็นี่ขนาด ยังไงดีล่ะพี่ใช้มือเหรอตูมโอ้เรียบร้อยค่ะโอ้โห หมัดของวันพีชนะคะอันนี้อะไรลบแน่นอนค่ะลบออกค่ะปึ๊บเรียบร้อยชั้นต่อไป มันเป็นอย่างนี้เอาค้อนได้ไหมไม่ได้อ่ะเครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นค่ะเรียบร้อยค่ะต่อไปนี่มันเป็นท่าทางแปลกๆนะคะหรือว่าเราต้องทำท่าทางอ๋อแบบนี้โอเคค่ะอันนี้ค้อนแน่นอนปึ๊บนี่กูเดามาหลายรอบได้กับค้อนเนี่ย นี่เลยเปิดเผยเลยปะอุ้ยอ้าวแล้วเธอนอนกับแฟนเหรอโอ้เราก็นึกว่านอนกับผู้ชายคนอื่นนะคะตกใจหมด ช่วยให้พวกเขาลดน้ำหนักนะคะการที่น้ำหนักเกินไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะมาเล่นฮูลาฮูปหน่อยนะเป็ดด้วยไหมโอ้โหเป็ดยังไม่เว้นนะคะเป็ดยังต้องออกกำลังกายนี่เลยค่ะปลาหมึกในโหลด้วยโอ้โหปลาหมึกแม่งกล้ามขึ้นโอ้ my god นี่เลยค่ะนกกระเบาด้วยนกอะไรก็ไม่รู้นะคะเปิดทีวีแล้วกันวัวในทีวีด้วยค่ะวัวยังไม่เว้นนะคะอะไรอีกอะไรวะ โหต้นไม้ยังต้องออกกำลังกายนะคะกินน้ำไม่พอโอ้โหอย่าบอกนะคนในรูปปั้นเอ้ยคนในภาพก็ต้องเต้นด้วยค่ะออกกำลังกาย โอ้ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้นะคะจะโดนงูกัดที่ขาด้วยแล้วอากาศก็เย็นสุดๆไปเลยเราจะต้องช่วยเขานะคะจุดไฟก่อนไหมนี่เลยทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะอันนี้อะไรน่าจะเป็นสมุนไพรหรือเปล่านี่ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะแล้วก็อะไรเอ่ยอะไรเนี่ยกินก่อนไหมกินก่อนเปล่าฉันไม่สามารถเปิดได้อันนี้ไงเปิดไปเลยค่ะปึ๊บอ้าวเฮ้ยแล้วมันเรียกงูมาอีกเยอะเลยเนี่ยเอาใหม่นะคะจุดไฟค่ะแล้วก็พอกแผลก่อนพอกไฟก่อนนะคะ อันนี้อะไรเอายาใส่ไหมไม่ใช่คืออะไรอะหรือว่าใส่ไฟอ๋อเป็นฟันกลิ่นเลยแบบนี้นะคะแล้วก็อะไรดีเอาน้ำลดหรอใช่ไหมไม่ใช่ไปพัดพัดก่อนพัดอ๋อไล่งูนะคะมันเป็นการไล่งูเบื้องต้นนี่เลยค่ะงูอย่ามายุ่งกับฉันนะคะเว้ยเดี๋ยวก่อนมันฟันเยอะไปแล้วลดน้ำค่ะนี่เลยดับก่อนนะคะแต่ว่าอากาศมันหนาวมากเวอร์จุดไฟก่อนไหมจุดไฟไม่ได้อีกยังไงดีล่ะวันเนี้ย อะไรดีกินได้แล้วมั้งงูมันคงไม่มาหรอกนะคะเปิดเลยเฟิบกินไปอุ้ยหนูมันเอ้ยมันเอากุญแจมาให้นี่เลยค่ะเปิดประตูโอเคเข้าไปพักในบ้านเลยช่วยปกปิดความสวยฮะปกปิดความสวยหรือปกปิดความหนาวเอาดีๆคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ <laughs> ผ้าคีริ้วเอามาคุมตัวนะคะหนาวเกินแย่งหมาก่อนเจ้าหมาน้อยฉันขอโทษโอ้โหของหมาก็ไม่เว้นนะคะแบบนี้เอางาแป๊บหนึ่งหนังสือเอาเสื้อมาคุมค่ะนี่เลยผ้ารองโต๊ะ แล้วก็ไรคอนมาทำอะไรเอาหมวกได้ไหมไม่ได้นี่เลยผ้าคีริ้วอะไรก็เอามาหมดนะคะหนาวเกินนะคะ อะไรเนี่ยทุบปึ้งเรียบร้อยค่ะตึงตึงนี่เอาพื้นมากบหน่อยนะคะนี่เลยเรียบร้อยแล้วก็อะไรในกล่องนี้มีอะไรเอ่ยในกล่องกล่องกระดาษนะคะเอ้ยอันนี้อ้าวคุณชักเปิดเองได้เลยหรอโอเคโอ้โหห่มขนาดนี้มันยังไม่หายหนาวอีกก็สุดยอดไปเลยตรงนี้มีอยู่นะคะตามด้วยอะไรอีกค้อนแล้วอะไรก็แล้วนะคะไม่ได้อีกหรอกกรรไกรตัดอันนี้ไม่ได้ตัดแมวโอ้อย่าบอกนะขนแมว โอ้ my god แฟชั่นต้องจารึก ตัดมาจากขนแมวนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ปุ๊บอ่ะได้อย่างค้อนทุบเพดานนี้เลยปึ้งปึ้งเรียบร้อยค่ะ มาเอามาให้หมดนะคะหนาวเกินนะคะ ชีวิต ต่อไปอะไรดีคุณผู้ชมนี่ไงวิกผมนะคะนี่เลย เอามาทำเป็นผ้าห่มได้ด้วยสุดยอดไปเลยค่ะ โอเค เราจะช่วยให้ผู้ชายเหล่านี้นะคะ กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ โอ้โห ผู้ชายพวกนี้สงสัยโดนผู้หญิงลักพาตัวมาสเก็ตไปเลยค่ะพี่สไลด์ไปเลยค่ะนี่อะไร ทุเรียนหรอโอ้เดี๋ยวก่อนนั่งทับทุเรียนไม่เจ็บหรอกโอ้โหตายหรือเปล่านะไม่ใช่ ออกกำลังกายหน่อยไหมพี่นี่เลย โอ้โห กำใหญ่ขึ้นนะคะ น้ำส้มไหมน้ำของนางเอกนะคะ ผู้ชายอาจจะชอบ แล้วก็อะไรนาฬิกานาฬิกาอะไรวะทำไงอะหมุนดีเลยหมุนติ้วติ้วโอ้ได้เวลากลับบ้านแล้วผู้ชายกลับบ้านเลยค่ะ แล้วก็ไรเจ้าแมวน้อยเจ้าแมวทำอะไรได้วะเอาเงินให้ผู้ชายไหมโอ้โห งานถนัดนะคะ งานถนัด ไม่ได้อีกอะไร เอาให้ผู้หญิงไหมโอ้ผู้หญิงเมาแล้ว เมียเมาแล้วแอบหนีได้อ๋อโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ เท่ากับว่าผู้ชายพวกนี้เป็นสามีของผู้หญิงคนนี้หรอโอ้ my god นี่ค่ะเอาเงินให้เธอไปนะคะ เอาแมวเอาแมวด้วยไหมเอายาหรอ ยาอะไร ไม่รู้อ้าวไปแล้วว่ะเอายาให้ผู้ชายกินผู้ชายตายเลยชิบหายแล้วเอ้าจะพลาดแล้วว่า มาเลยอีกสองคนนะคะทำยังไงดีเอาแมวให้เอาแมวได้ป่ะเอาแมวปุ๊บไม่ได้อีกโอ้โหนี่ไงอ๋อแมวนอนนี่หรือเปล่านี่เลยค่ะ โอเค ตาต่อไปอะไรวะเนี่ยนาฬิกาไปแล้วสิอันนี้อะไรเฮ้ยขยะเอ้ยเดี๋ยวก่อนใช้ผู้ชายใช้สามีไปทิ้งถังขยะนะคะ ไปทิ้งถังขยะเร็วเรียบร้อย ช่วยให้สาวงามคนนี้ลดความเผ็ดนะคะ คือเผ็ดเกินไม่ไหวแล้ว น้ำซุปหม่าล่าคือเผ็ดร้อนแรงเกินไปนะคะ นี่ขนาดเราแซบแล้วนะคะหม่าล่ายังแซบฝานนี่เลยค่ะฟานพริกออกนะคะ ถ้าเผ็ดต้องกินนมป้ากินนมเข้าไปนะคะลดไปแล้ว 2%นี่เลยค่ะ อันนี้อะไรเติมน้ำซุปหน่อย จะได้ลดความเผ็ดในหม้อนะคะ แล้วก็ไรผักใส่ไปในหม้อไม่ได้อ่ะให้ผู้หญิงกินโอ้อันนี้มันกลิ่นฉุนไปนะคะ น่าจะเผ็ดกว่าเดิมหุ้ยในตู้มันมีน้ำด้วย กินไอติมด้วยเธอนี่เลยจะได้ลดความเผ็ดนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็กินน้ำเย็น แล้วก็อะไรเนี่ยน้ำมะนาวนะคะโอเคอันนี้อะไรกินน้ำตาลได้ปะน้ำตาลใส่ไปเลยค่ะอะไรใส่เต้าหู้เพิ่มลดความเผ็ดอ๋อมันเป็นเต้าหู้ โอเคค่ะเต้าหู้อ่ะชีสทำอะไรชีสใส่หม้อได้เปล่าไม่ได้ให้ผู้ชายกิน เอาชีสมาทำอะไรเอ่ย ใส่หม้อให้ผู้หญิงกินได้เปล่าเฮ้ยหนูนี่โอ้ my god ชิบหายแล้วแพ้เลยชีสน่าจะไม่มีผลหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะอ๋อปิดกันดูไหมผู้ชายนะคะแล้วมันเกี่ยวอะไรกันล่ะ มันเกี่ยวอะไรกับความเผ็ดวะ